ฟังนะสาวๆ เธอคิดว่าเธอเป็นเชียร์ลีดเดอร์จริงเหรอ ไม่ พวกเธอไม่ใช่ พวกเธอมันก็แค่เด็กวัยรุ่นที่ไม่สนใจอะไรเลย นัสยาทำไมเธอถึงยังถือโทรศัพท์อยู่อีกล่ะ
แต่พวกเธอก็ถือเหมือนกัน
ฉันจะไม่พูดอะไรแบบนี้อีกแล้วนะ เวลาที่ฝึกเราไม่ควรจะถือโทรศัพท์ เราควรจะถือ
ถือผู้
ถือผู้ ฉันจะบอกอะไรให้นะ พวกเธอไม่เหมือนใคร พวกเธอเป็นดาว พวกเธอเลิศและพวกเธอต้องขยันฝึกฝน เราจะได้ทำเชียร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ โอเคเราพร้อมแล้ว
โอเคเราพร้อมแล้ว
สาวๆ ฉันไม่ค่อยได้ยินพวกเธอเลย เราพร้อมแล้ว
เราพร้อมแล้ว
โอเค เริ่มได้
มา
มาเร็ว
เร็ว มาแรง
ลุยกัน
ลุยกัน
อินซีมา
อินซี มา
เร็ว
เร็ว
มา
มา
แรง
แรง
ลุย
ลุยกัน
กัน อินซี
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 สาวๆ พลังดีแล้วเอาแบบนี้แหละอินซี
อินซี ลุยกัน
ลุยกัน สวัสดีค่ะ ค่ะโค้ชเดี๋ยวหนูไปหาค่ะ โอเคสาวๆโค้ชเรียกฉันไปพบ ฝึกกันไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันกลับมา
มา
มา
เร็ว
เร็ว
มา
มาแรง
แรง พวกเธอรู้ไหม การเชียร์มันไม่ใช่กีฬานะ มันเป็นกิจกรรมสนุกสนุกแต่ไดอาน่าทำให้เราสควอตแกว่งขาแล้วก็แพลงอีก
นัสย่าไม่มีใครบังคับเธอนะ ถ้าเธออยากจะออกก็ออกได้ เธอรู้อะไรไหม ช่วงนี้ไดอาน่าเข้มงวดมาก เราฝึกกันหนักมากๆเลยนะ ไม่เลยพวกเรา เราฝึกน้อยลง ทีมเราก็เริ่มจะไม่แข็งแรงแล้ว
แต่อย่างน้อยเราก็เก่งที่สุด
เธออาจจะเก่งที่สุดในวันนี้ แต่พรุ่งนี้จะมีคนเก่งกว่า โอเค งั้นต่อกันเถอะ
หู
โอ้
หนึ่ง
หนึ่ง สอง ไม่รู้สิแพทริก แม่ฉันอยู่บ้านตลอดทั้งวันหยุดนี้เลย ไม่รู้ว่าเราจะได้ไปดูหนังด้วยกันหรือเปล่าวะ
งั้นก็มาที่บ้านฉันสิ
แล้วแม่นายไม่อยู่บ้านเหรอ
ซูซ่าแม่อยู่แต่แม่ให้พาแขกมาบ้านได้
แพทริก นายนี่น่ารักจริง ถ้างั้นฉันไปบ้านนาย นายต้องซื้อป๊อปคอร์นเป๊ปซี่ มันฝรั่งแล้วก็แครกเกอร์
ซูซ่าเดี๋ยวเธอจะไม่ซื้ออะไรเลยงั้นเหรอ
แพทริกฉันเป็นคนไปหานะ เพราะงั้นนายต้องซื้อสิ แหมดูสิ ชูชากับแพทริกกำลังมีอะไรกัน
ซูซ่าเดี๋ยวพวกเขามองอยู่นะ
แล้วไงแพทริก นายเป็นแฟนฉันนะ พวกเธอเราไม่ได้มีอะไรกันทั้งนั้นนะ
ซูซ่าทำไมต้องตะโกนลั่นห้องน้ำด้วยอะเรื่องรักๆของพวกเธอ
เราไม่ได้อิจฉานะ
กุชช่าฉันรักเธอมากเลย
แพทริกดูพวกเขาสิ
ให้ตายเถอะ
อีกหนึ่งคู่รักหวานแหวว
<laughs>
<laughs> อาร์ตโยมฉันก็รักเธอมากเหมือนกัน ให้ตายพวกเธออยู่ที่นี่กันเหรอ อาร์ตโยมออกไปจากที่นี่กันเถอะ โอเคแพทริกไปกันเถอะดีจริงๆที่มีคู่รักเยอะแยะในโรงเรียน
ใช่ซูซ่าและคู่ที่ดีที่สุดก็คือพวกเรา
ดูสิอาร์ตยมทุกคนมีคู่กันหมดนายรอใครอยู่หรือเปล่า
มนุษย์ย่าฉันกำลังรอใครสักคนอยู่แต่ไม่ใช่เธอ
โอเคฉันยังมีเวลาอีกเยอะ
เมื่อพระเจ้ากุชาฉันบอกแล้วจะไปห้องน้ำอ่ะมันมักจะมีเรื่องอะไรที่นั่นตลอดเลย
อาร์ตโยมฉันไม่เข้าใจนายอายที่คบกับฉันเหรอ
เปล่ากุชาฉันไม่อยากให้ใครนินทาเรื่องของเราไปทั่วโรงเรียน
โอ้คู่รักหวานแหวว
เห็นไหมกุชาพวกนั้นนินทาแล้วอ่ะ
แล้วไงอาร์ตโยมพวกเธอเป็นคู่รักที่น่ารักมาก ฉันกับแพทริกด้วยใช่ไหมแพทริก
จ้าซูซ่า
ใช่พวกเธอก็หวานแหววเหมือนกับพวกฉันเลย
กุชาฉันไม่หวานนะฉันก็ทั่วๆไปอ่ะ
กลูชาเขายังไม่ชินนะ
อาร์ตโยมอาร์ตโยมใช่ฉันก็ยังไม่ชินเพราะเราเพิ่งคบกันได้ไม่กี่วันเดี๋ยวก็ชินเนาะ
เพื่อนบอกให้เธอเลิกตามฉันทีสิฉันเบื่อเธอมากเลยเนี่ย
อาร์ตโยมฉันชอบนาย
ไงเด็กๆขอทางหน่อยขอทางให้ผู้ใหญ่หน่อย ใครเป็นผู้ใหญ่
นั่นสิแค่แก่กว่าปีเดียวอย่ามาทำเป็นเวอร์
เราก็เป็นผู้ใหญ่เห็นไหมเราเดทกันอยู่ ส่วนเราไม่ได้เดทกันเขาไม่ชอบฉันเขามันเด็ก
ฉันไม่ใช่เด็กแต่ฉันจะไม่เด็กกับเธอหรอก โอ้พวกแก่แดดพวกนั้นเด็กกันอยู่ นอนยังไม่กี่วันน่ะ ไดอาน่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ ไดอาน่า ไดอาน่าเกิดอะไรขึ้นไดอาน่าเธอทะเลาะกับยาน่าเหรอ
ไม่บลาวฉันไม่ได้ทะเลาะกับเขาฉันกำลังแย่แล้ว
บอกฉันเร็วๆสิว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ
คือโค้ชไม่ให้ฉันเป็นหัวหน้าทีมแล้ว
ว่าไงนะหมายความว่าไงคนไล่เธอออกเหรอ
อะไร สมายใจเย็นก่อนได้หาเธอไม่เจอหรอก
มีเรื่องวุ่นวายอะไรกันอ่ะ เฮ้ยพวกนายกำลังไคลแม็กซ์เลยพวกนายไม่ต้องมายุ่งเลยฉันเอาอยู่หรอก ไดอาน่าเธอร้องไห้เหรอเขาทำอะไรเธอใช่ไหม
ฉันยอมเสียใจเพราะสมายดีกว่าต้องเลิกเป็นหัวหน้าทีมเชียร์ลีดเดอร์ซะอีก
ฉันว่าแล้วต้องเป็นเพราะเขาอ่ะนี่อย่ามาแตะต้องฉันนะ
ดีมาใจเย็นมันไม่ใช่ความผิดของสมายฉันไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีๆโค้ชก็ไม่พอใจอะไรบางอย่างกับฉัน
ไงพวกนายเกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะไดอาน่าต้องเป็นเพราะหนุ่มนักบาสของเธอแน่นอนเลยอ่ะอยู่ดีๆโค้ชจะมาบอกให้เธอออกจากหัวหน้าได้ยังไงอ่ะเฮ้ยใจเย็นหน่อยได้ไหมอ่ะฉันรู้หรอกนะ
ใช่ดิมานี่มันไม่เกี่ยวอะไรกับพวกนักบาสฉันว่าปัญหามันอยู่ที่ฉันนี่แหละ
บางทีอาจจะไม่ใช่เพราะไดอาน่าแต่เป็นเชียร์ลีดเดอร์คนอื่นก็ได้นะเฮ้ยคอร์ย่าระวังคำพูดหน่อยในนี้มียาน่านะใช่แล้วพวกนั้นเป็นพวกร้ายไร้กาจต้องเป็นพวกหนึ่งในนั้นแน่นอนดีมากทำไมนายต้องกังวลขนาดนั้นน่ะนายสนิทกับไดอาน่ามากเลยอย่างนั้นเหรอฮะ
โอเคหนุ่มๆพอได้แล้วฉันจะไปหาพวกเชียร์ลีดเดอร์
ไปดูกันเถอะว่าใครทำร้ายไดอาน่า ใช่ไหม
ไงสาวๆไดอาน่าเราฝึกกันเสร็จแล้วเราแค่นั่งพักเราแค่นั่งพักเรามาคุยกันหน่อยฉันจะไปรอที่ห้องล็อกเกอร์เกิดบ้าอะไรอาจจะมีเรื่องอะไรเกิดกับโค้ช
ไดอาน่าเราฝึกเสร็จแล้วเราแค่นั่งพักอะ บางทีขึ้น ยังไงก็เถอะโค้ชว่าไดอาน่าเพราะเธอมาว่าพวกเราแล้วเราก็ไม่เห็นจะทำอะไรเลย
ไปกันเถอะเดี๋ยวก็รู้
ปัญหามาละไดอาน่าพวกนั้นอยู่ไหนอะดีมากนายได้ยุ่งจริงๆอะไดอาน่าเป็นแฟนฉันจะจัดการเอง
สมัยเราไม่ต้องจัดการอะไรทั้งนั้น เราแค่ถามคำถาม
แต่ยาน่าจะไม่โดนข่มขู่อะไรทั้งนั้นไม่งั้นฉันไม่ปล่อยพวกนายไว้แน่
บลาว
ยาน่าบลาวไว้ที่หลังเรามีปัญหาใหญ่นะ โอเคสาวๆพวกเธอคนไหนที่โทษไดอาน่าฮะ
ดิมาเดี๋ยวนี่อาจจะไม่ใช่ความผิดของพวกเธอเราจะหาคำตอบด้วยกันเดี๋ยวไดอาน่านี่มันเกิดอะไรขึ้นเรางงไปหมดแล้วเนี่ยโค้ชปลดฉันออกจากการเป็นหัวหน้าทีมแล้วและฉันไม่รู้ว่าทำไมต้องมีใครบอกอะไรกับโค้ชแน่ๆ
ใครเป็นคนทำยอมรับมาซะดีๆใช่สารภาพมาซะต้องเป็นหนึ่งในพวกเธออย่างแน่นอน ยาน่าฉันหวังว่าจะไม่ใช่เธอเอาละเราจะอยู่ที่นี่กันจนกว่าจะได้เรื่องและพยายามอย่าซ่อนอะไรทั้งนั้น
เดี๋ยวไดอาน่าทำไมเธอไม่ได้เป็นหัวหน้าเราแล้วล่ะเราจะมีเกมมะรืนนี้แล้วเราเชียร์ไม่ได้ถ้าไม่มีหัวหน้ามีใครบางคนพยายามหาเรื่องเธอแน่นอน
รังแกไดอาน่าฉันเคยได้ยินนะเป็นหัวหน้าวันหนึ่งพรุ่งนี้เป็นหัวหน้าอีกคน
นัสย่าเงียบไปเลยมันต้องเป็นหัวหน้าวันนี้คนนี้เราเป็นทีมเดียวกันนะแล้วเราก็จะมีแข่งมะรืนนี้แล้ว
ใช่มันแปลกๆโค้ชน่ะไม่น่าจะมาเปลี่ยนหัวหน้าใกล้วันแข่งขันแบบนี้ เอาล่ะสาวๆใครเป็นคนเล่นกันนะฮะ ใครเป็นคนเล่นสกปรกบอกมา
โอเคทุกคนใจเย็นไม่มีทางที่ฉันจะออกจากทีมเราต้องรู้เรื่องนี้ให้ได้ใช่
โอ้ไดอานฉันปวดท้องมันมันจะออกมาแล้ว
นัสย่าหยุดเลยจะไม่มีใครไปไหนทั้งนั้นจนกว่าเราจะรู้เรื่องนี้
โอเคก็ได้
นัสย่าสารภาพมาเกิดอะไรขึ้น
ดูเหมือนนัสย่าจะเป็นคนทำนะเนี่ยฉันก็คิดว่านัสย่านะสมาฉันก็ไม่ชอบยายตัวเล็กนี่ตั้งแต่แรกแล้วเราฟังได้เลย
นัสย่าบอกทุกอย่างมานัสย่าเธอจะไปไหนไม่ได้จนกว่าเธอจะบอกทุกอย่างกับพวกเรา
ที่ฉันทำไม่ใช่เพราะฉันไม่ชอบเธอฉันเป็นคนบอกโค้ชเองว่าเธอเอาสโลแกนของเราไปปล่อย
อะไรนะนัสย่าไม่จริงเธอทำงั้นทำไมนัสย่าเธออยากเป็นหัวหน้าทีมเหรอ นัสย่าเธอทำมากเกินไปแล้วนะ
ฉันไม่ได้อยากเป็นใครทั้งนั้นฉันแค่อยากแก้แค้นไดอาน่า
ว้าวนัสย่าเธอทำแบบนี้เธอไม่ใช่คนแล้วอ่ะ ใช่เตี้ยอะไรอย่างนิสัยไม่ดีอีกอ่ะแย่จริงๆอ่ะ
พวกนายเงียบไปเลยนัสย่าทำไมปล่อยข่าวแบบนั้นกับโค้ชล่ะฮะ
ทำไมเหรอไดอาน่าเธอจำได้ไหมฉันขอเลิกฝึกก่อนเพราะมีเดทและเธอก็บอกว่าไม่ไม่ให้ฉันไปไหนทั้งนั้น
พระเจ้า ว้าวนัสย่าฉันช็อกมากนั่นคือเหตุผลที่ทำไมเธอทำแบบนี้น่ะเหรอ
นัสย่าโทรศัพท์ไปบอกความจริงทั้งหมดกับโค้ชเร็วๆสิ
ไม่เดี๋ยวฉันจะไม่โทรหาโค้ชเธอต้องฆ่าฉันแน่
นัสย่าถ้าเธอไม่โทรเดี๋ยวนี้เธอจะได้รอโค้ชอยู่ห้องนี้ถึงพรุ่งนี้แล้วกันนะแล้วโค้ชก็จะฆ่าเธอแน่นอน
คอสย่าหยุดล้อเล่นสักทีได้ไหมนัสย่าไปเอาโทรศัพท์มา
อือฮะ
ทุกคนเป็นหัวหน้าทีมนี่มันไม่ง่ายเลยนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งที่ช่องกันด้วยนะคะแล้วเจอกันค่ะ
ฉันโทรหาโค้ชแล้วฉันขอโทษ
ดีแล้วนัสย่าอย่าทำอีกล่ะ
เอาล่ะสมายเดี๋ยวมา
ใครเล่น <laughs> ใครเล่นสกปรก <laughs>
เราไม่ได้เดทกันเขาเย็นชากับฉันมากเขามัน
เอาล่ะสาวๆฉันจะพูดซ้ำอีกรอบ โอเค พูดซ้ำ
ไดอาน่าฉันว่าแล้วต้องเป็นเพราะเขานี่อย่ามาแตะฉันนะ
ดิม่าใจเย็นมันไม่ใช่ความผิดของสมายมันแค่คือโค้ชเอ้ยบราวน์
ยาน่าบลาวที่หลังเธอเรามีปัญหาใหญ่แล้ว
ใช่
ใช่
โอ้ไดอานฉันปวดท้อง ไดอานมันไม่ได้เป็นเพราะฉันไม่ชอบเธอใช่ฉันเป็นคนบอกโค้ชเองว่าเธอเอาสโลแกนของเราไปปล่อยแต่พวกเธอก็ถือ